โอเคค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน กลับมากับช่อง Acacia นะคะ แล้วก็เกม Dead by Daylight นะคะ หรือดบดลนะ วันนี้เรามาเจอกับ The Legion นะคะ เราย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเราไม่ใช่คนเล่นเองนะ เราก็แต่มันเป็น ไอ ดี เราแหละ <laughs> มันเป็นชื่อเรานะ ไอ ดี เรา แต่แฟนเราเอาไปเล่นนะคะ นะ ก็เราจะมาดูกันว่า โอเค Legion เซตนี้เนี่ย มันจะพาเราไต่แรงได้หรือไม่นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเขาเอา quest Killer เขาเอา quest นี่มา อ่า quest พังเครื่องปั่นไฟนะคะ ก็ไปดูกันนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า จะทำผ่านไหมนะคะ มารุ้นกัน โอเค มีของมาฟาร์มเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอไปเลยนะ <laughs> มาไว้ ตกแลมคินนะคะ ด่านของ The Shape นะคะ อืม หาเซอร์นะคะตอนนี้ เรามีคลุมเครื่องนะคะ มีตะเกียงนะ มีฉงน แล้วก็ มีอะไรนะ ที่ตีเพื่อนแล้วปั่นช้า ถ้าตีใครแล้วเพื่อนจะปั่นช้านะ อืม อืม เดินหาอยู่นะ เบื้องต้นเขาที่เอา perk นี้มา Killer เขาน่าจะต้องการที่จะ เอิ่ม ถ่วงเวลานะ ถ่วงเวลาในการปั่นให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่า เขาต้องการจะทำ quest ให้ผ่านนะคะ อืม นี่ อ่า เจอรอยเท้าแล้วนะ มาใต้ดินนะ วิ่งมา เฮ้ย เสียงกันปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปัก นั่นแน่ วิ่งอยู่นอกบ้านหรือเปล่า นั่นแน่ กระโดดแล้ว วิ่งแล้วนะ Killer กดวิ่งแล้วค่ะ หลงหรือเปล่าคะทุกคน โอเค อยู่นี่เอง ชะงนไปหนึ่งอ่ะ เจอแล้วนะเฟิงหมิง โอ้ หมด โดนฉายไฟอีก <laughs> โดนฉายไฟอีก ตะเกียงนี่คือ เป้าหมายนะ อื้อหือ มันดักลูดทุกไม้เลยเนี่ย โดนไปสองไม้แล้วนะ ซ้ายมือนี้ปั่นอยู่นะคะ อ้าว ไปแล้ว ได้แจ๊ะหนึ่งแล้ว เลือดมันกระหาย อีกสักชึกหนึ่ง วิ่งต่อไหม ไม่วิ่งนะคะ อ่า ได้ quest แล้วนะคะ พังเครื่อง แต่ไม่แน่ใจว่าทำพังกี่เครื่องนะ เอ่อมีเสียงเจ็บอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็มีคนซ่อมอยู่ด้านบนด้วย พังเครื่องไปอีก ได้ยินเสียงเจ็บอยู่นะ เจอคนข้างล่างนะคะ ต่อไหม วิ่งไหม กด skill หรือเปล่า เอาละ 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 skin เขาน่ารักดีนะ คุณคนนี้ เอ้า เจ๊ไม่โดน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เจอยังไล่ต่อได้นะ กระโดดตัดมาค่ะ อันแน่ อันแน่ จะล้ม เห็น killer เขาเอา add-on แดงมาด้วยนะ ที่ว่ากระโดดข้ามไม้แล้วไม้แตกนะ อืม มาแล้ว ได้พลังละ แจะได้แล้ว ไปค่ะ วิ่งต่อ เพื่อนล้มไม้ไปแล้วโว้ย เอาสิ ฉันมีชงน เอา เอา หลง หลง ลง เอาแต่ก็เจอ เอา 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 นั่นแน่ มีคนอยู่ข้างใน พังเครื่องนะคะ ไม่เป็นไร เควสคือ พังเครื่อง น่าจะนานนะเกมนี้ <laughs> มาแล้ว พลังมาแล้ว ไป วิ่งต่อ มีเครื่องนี้ใกล้จะเสร็จนะคะ เหมือนเขาเอาเนี่ย อือหือ เอา perk มานะ เหมือนพอถ้าเครื่องใกล้เสร็จแล้วก็จะยิ่งเข้มนะ อืม อืม โอเค ได้จึกแล้วนะ วิ่งต่อได้นะคะ แต่เจอนะ อยู่ซ่อมอยู่ทางนั้นนะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะคะ สังเกตได้จากสีเครื่องที่เริ่มเข้มนะคะ ไม่เป็นไรอะ เรามากระทืบ เรามาเพื่อกระทืบเครื่องนะคะ ไปต่อค่ะ แม่เมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้ไปไหนแล้วนะ อันนั้นแน่ ไอเด็กคนนี้นี่มันขยันจริงๆนะ ขยันล้มไม้อะ โอ้โห มันมีไดฮาร์ดด้วยนะเนี่ย ไม่เป็นไร ล่วง ได้หนึ่งแล้วนะคะ ฉายเก่งนะ ฉายเก่ง ต้องแขวนนะ ฉายเก่งนะ แขวนซะหน่อย จะได้ไม่ต้องไปเกเรกับใครอีกนะคะ <laughs> วิ่งต่อนะคะ เครื่องข้างบนนะ เราสังเกตได้เลยว่าเขาซ่อมอยู่นะ เพราะว่าสีเครื่องมันเข้มนะ ไม่เป็นไรอะ เรามาถีบ คนเจ็บ คนเจ็บนะ ซ่อมนะ น่าจะเป็นไอ้เนี่ย ผู้ชาย ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ อืม เอ๊ะ ซ่อมอยู่ ซ่อมต่อหรือเปล่า ซ่อมต่อหรือเปล่า อันแน่ อันแน่ อืม เจอแล้วนะคะ ทองคำเปลวเต็มตัวไปเลยนะคะ คนคนนี้ คอเด็ดนะ นั่นแน่ โดนไปหนึ่งชึก เรียบร้อย ไม่ต้องซ่อม ใครเขาให้ซ่อมนะ เฟิงหมิงโดนลงช่วยลงมาแล้วนะคะ มาแล้ว วิ่งมาหาเองเลยนะ โอ้ย โดน โดนแบบรีเลย์นะ ไปค่ะ วิ่งขึ้นไปหาที่โจ๊กค่ะ วิ่งต่อไป กระโดดแล้วนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย วิ่งเร็วไปหน่อย <laughs> ล้ม เรียบร้อยค่ะ แขวนสอง โอริโอ เดี๋ยว <laughs> จะอ่านชื่อเขานะ <laughs> เสียงหึ่งหึ่งด้านข้างนะ เป็นมงนะ นู่นเครื่องนู้นเสร็จแล้ว โอ้โห เสร็จไปสามเครื่องแล้วนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะ เราน่าจะทำ quest เสร็จละมั้ง เพราะพังไปเยอะอยู่นะ นั่นน่ะ มีคนวิ่งอยู่ด้านขวานะคะ อ่า มีมาช่วยเพื่อน ว่าไง คอเดต ว่าไง เอาน้อง อันแน่ เราสายยัดไม้นะจ๊ะ ไปทืบไม้นะ มาเพื่อกระทืบ เข้าบ้านไปแล้ว วิ่งลงข้างล่างแล้ว มีตันตู้หรือเปล่า นั่นแน่ อืม เปิดกันทุกตู้ไปเลยนะ อืม เขามีตันตู้จริงๆด้วยนะ ไอเด็กคนนี้นี่มันดื้อจริงๆนะ สักหน่อยนะ วิ่งแล้วนะคะ แจ๊ะไปหนึ่ง ไปนู่น เห็นเลือดอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้ เขาซ่อมกันคนละเครื่องสองเครื่องเลยนะเนี่ยทุกคน เห็นไหม เขาแยกกันซ่อมอ่ะ เออ แต่ที่รู้ทำไม กระทืบ ตามต่อนะคะ อืม อือหือ เหลือเครื่องเดียวนะ เก็บยังไม่ได้สักศพเลยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ อืม เครื่องนี้ก็ซ่อมอยู่นะคะ พังเครื่อง โน่นโน่นโน่น เห็นทองคำเปลวอยู่ด้านนั้นนะคะ วิ่งไหวๆอยู่ด้านซ้ายนะ Killer เขาไม่เอานะ เขาไปพังเครื่องนะ ไม่ให้ซ่อม ไม่ให้ซ่อมนะคะ ไม่แน่แน่ มันกดไฟเรียก ขยัน ขยันฉายไฟ เด็กพวกนี้ ฉันเห็นแกนะ ทองปลิวสวัยเลย ตัวดี ยังไงซิยังไง อันแน่ ฉายเก่ง ฉายเก่ง นั่นแน่ มีเนียนจะซ่อมอยู่ข้างบนนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องปานกระทืบ อันแน่ อันแน่ ไม่ได้ยินเสียงนะ โอ้โห วิ่งมาโดน เหมือนจะเอาให้เสร็จให้ได้นะเครื่องนี้ ไปนู่นแล้ว กระโดดนะฮะ อือหือ ทองคำเปลวอยู่ด้านขวาค่ะ นั่นนะ เจอแล้ว ดัก นั่น โลดไม้ ไม่เป็นไรนะคะ กระทืบนะฮะ ได้คะแนนนะ แบ่งๆแต้มกันไปนะ อ่ะ อยากพับก็พับนะ ไม่เป็นไร พับแล้วก็วิ่งต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ วิ่งต่อจริงๆอ่ะ Killer วิ่งนะคะ <laughs> ฉันหิวเลือด มากระทืบเครื่องนะคะ ไม่เป็นไรเลย โอ้โห มันมีคนเนียนยืนอยู่ มันอยากจะเอาให้เสร็จ นั่นแน่ โธ่ ยังไงอะเรา เจ็บอยู่เนี่ยฮะ โดนแล้วล้มเลยนะ ยังไง ยังไง หืม ไม่ มันแน่ มีชะโงน มีชะโงน ไม่เป็นไร อุ้มเลยแล้วกันนะคะ ตะขออยู่ใกล้ๆนะ ฮุกอยู่ใกล้ๆ สักหน่อยนะ จะได้ไม่ดื้อ <laughs> เหลือเครื่องเดียวเด็กๆ เฟสสองนะคะ Killer ห่วงเครื่องนะคะ Killer บอกไม่ต้องปั่น โดนดึงมาแล้วนะคะ เอาล่ะ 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 อันนั้นมีคนนั่น เออ โดนไปหนึ่งจึกนะ เด็กมันวอนนะ เอาสักหน่อย เออเออ พังกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำ วิ่งต่อแล้วนะคะ น่าจะกลับไปเครื่องเดิมหรือเปล่า อ่ะ ได้ยินเสียงเจ็บอยู่ด้านนี้นะ น่ะ เฟิงหมินอีกแล้วนะ โอ้โห มันฉายเก่งจริงๆว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่เริ่มหัวร้อนหน่อยๆแล้วนะคะ ซ่อมต่อใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ กระทืบเครื่อง อ้อ ไม่ทิ้งนะ <laughs> เฟิงหมินนะ มันน่ารักนะ <laughs> เหมือน Killer เขา cancel skill นะ อันแน่ เจอค่ะ เจอ เห็นหลังไวๆอยู่นะคะ เออ ฉายเก่ง ฉายเก่ง ยังไง ยังไงเราอะ ไหน มีไม้อีกไหม มีไม้อีกไหม พับไม้เลย สาดไฟฉาย นั่น เจอทองคำเปลวหนึ่งนะคะ แต่ไม่เอานะ Killer เลือกเฟิงหมิงค่ะ เอาวิ่งต่อนะ ยังไง ยังไง ฉันเจอนะ นั่นแน่ เงยหน้าเป็นนะโว้ย อ้าว มีไดฮาร์ดนะคะเมื่อกี้ อันแน่ เออ น่ากลัวตรงไหนล่ะ เฟสสองแล้วนะเราอ่ะ ยังไงหึ อย่าดื้อนะจ๊ะ ไม่ดี ต่อค่ะ เครื่องนี้ <laughs> เครื่องในตำนานจริงๆ ตำนานว่าไม่ต้องปั่น อ่า เฟิงหมินโดนฟาร์มแล้วนะคะ อันไหนวิ่งกันตุกตักตุกตัก ได้ยินนะโว้ย จะซ่อมต่อ นี่ ทองคำเปลวนะคะ ยังไง ยังไง อยู่กันสองสามคนเนี่ยฮะ เราดื้อจัง ทืบเครื่องนะ Killer บอกไม่ต้องปั่น <laughs> ปั่น ทำ quest กระทืบเครื่องนะ อืม ห่วงเครื่องนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้ซ่อม ไป นั่นแน่ เฟิงหมิน ขอเนี่ย เฟสสุดท้ายแล้ว อื้อหือ มันล้มไม้เก่ง ไฟนี่มันอะไรเนี่ย มันเพิ่มฐานม่วงมาหรือไงวะ นะ นี่ ดูมันฉายเก่งจริงๆ อื้อหือ มันมีฐานม่วงหรือไงเนี่ย แล้วก็ขยาย มีคนแกะโทเทมนะ เราได้ยินเสียงแกะโทเทม ตายนะ มันมีแทงหลังอีก ไอเด็กคนนี้นี่มันของเล่นเยอะจริงๆ ไม่เป็นไรอะ Killer บอกไม่เอา <laughs> ไปเฝ้าเครื่องต่อนะ Killer บอก อ่า นิ่งดุจสายน้ำนะคะ ไม่เป็นไร แทงหลังก็แทงไป ไม่เป็นไร ไม่ให้ปั่น <laughs> อันน่ะมีเสียงเจ็บอยู่นะ <coughs> ไอเด็กคนนี้ทองคำเปลวนะคะ ยังไง ยังไง เพื่อนเราอะเล่นไม้หมดแล้วไง หมดยังไม้อะ โดน เอ้ย เฮ้ย อะไร <laughs> ไอพวกถือ ไอพวกถือไฟฉายเนี่ย <laughs> บูลลี่เราอ่ะ บูลลี่ killer อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เกมก็คือเกมนะ เขามีไฟฉายไว้สองหน้านะ มีคนวิ่งอยู่ข้างบนนะ Killer บอกไม่ต้องปั่นนะ เครื่องนี้ไม่ต้องปั่น เป็นเราเราก็ไปปั่นเครื่องอื่นแล้วนะ <laughs> โอ้ อันแน่ เห็นรอยเท้าไหมอ่า อยู่ซ้ายมือ มันดื้อเราอ่ะ มันดื้อ อยากจะได้เครื่องนี้ไง เพื่อนไม่ช่วยด้วยเนี่ย มีกันตั้งสามคนไม่ช่วยเพื่อนเลย ไม่ดึงเพื่อนอ่ะเราอ่ะ ดึงแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ Killer ห่วงเครื่องอ่ะ <laughs> ไม่ปั่น โอเค เขาขึ้นมาเช็คนะคะ <laughs> ยังไงเนี่ย ยังไง เอาทองคำเปลวนะคะ วิ่งหา killer นะ ไหวอยู่แหละ น้องบอกไหวอยู่ หนูจุกไหว มาเลย มาเลย อ่า มีคนซ่อมอยู่ข้างล่างนะคะ อันแน่ อันนั้นแน่ มันวิ่งหาเพื่อนนี่หว่า เอาไม่เป็นไร เออ โดนไปหนึ่งจึกนะ รู้เลยนะ อยู่ไหนนะคะ ถ้าโดนไปหนึ่งแจ๊ะแล้วเนี่ย อืม เห็นเลือดขึ้นแน่นอนนะคะ ยังไม่ท้อแท้กับการซ่อมเครื่องนี้นะ ซ่อมเครื่องบนบ้านนะ ไม่ท้อแท้เลย ไม่เป็นไร น้องบอกว่า เรายังซ่อมได้ เจอแล้วนะ คนนี้เฟสสุดท้ายนะ ขวามือ ยังไง เพื่อนเล่นไม้หมดแล้วนะแถวเนี้ย หืม ล้มนะ เจ็บนะ มีไดฮาร์ดเปล่า อ๋อ เขายังไม่เจ็บนะ แต่เพื่อนเราเล่นไม้หมดแล้วนะ เฮ้ย ไม่ตีไม่โดนนะ เออ โดน กระโดดข้าม หน้าต่างนะ เพื่อนเล่นไม้หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรให้เล่นเลย อ่า เจอนะ เจอ เจอ เจอจุดจุกแล้วนะ มีไหม มีไหม อือหือ ถึงมีก็ล้มแล้วนะ ชอบชุดเขามากเลยนะ มีความอโลฮาเพื่อนหาข้ามจักรวาลมาก แขวน ตาย ตอนนี้เหลือเฟิงหมิงนะคะ ที่เป็นเฟสสุดท้ายนะ เล่นจนเพื่อนไม่มีเล่นนะ ไม้ พังกระทืบเครื่องนูนเครื่องนู้นเนี่ยแดงแป๊ดเลยนะ เขาไม่ย่อท้อจริงๆนะ ไป ไม่รู้ไปพังรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ นี่มีรอยเท้านะคะ บางๆ วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ยังไง อยากรู้ว่าใคร น่าจะย่องแล้วนะ เพราะเขากระโดดลงมาเขาน่าจะย่องอ่ะ อืม โอ้เกมนี้นานมากอะ ตึงอะ อันแน่ เห็นทองคำเปลวแวบๆนะคะ ซ้ายมือ ใช่ไหม เขาวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย อันแน่ โอ้โห มันร้ายนะ มันรอเรา นี่ไง ดูผิดนะคะ หลงกันทั้งคู่นะ <laughs> นู่น โอเค ไฟฉาย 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 อันแน่ มองหลัง มองหลัง เราอ่ะไม่รอดนะ เพื่อนเล่นไม้ไปแล้ว เฟสสองเราอ่ะ ฮุกก็อยู่ใกล้ๆ เพื่อนรักไปไหนเนี่ยหืม โอ้โห เขาไม่ยอมแพ้กับการซ่อมเครื่องนี้นะ จริงๆ นั่นน่ะ ทองคำเปลววิ่งอีกแล้วนะ นั่นแน่ ไม่เป็นไร แต่อยากให้เจ็บ นะ อยากให้เจ็บ เฟิงหมินไม่ช่วยเพื่อนนะ ล่วงสองนี่จะลำบากนะคะ เฟิงหมิงต้องฟาร์มเพื่อนแล้วนะจังหวะนี้ หรือเขารอที่ประตูแล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เออหมายถึงว่ารอที่ท่อนะคะ แต่ที่รู้คือแขวนสองนะ เฟิงไปไหนไม่ช่วย คือยังไงหรือเขา ก้มหน้าก้มตาปั่นอยู่ไม่รู้นะ อ่ะดึงแล้วนะคะ ฟาร์มแล้วเรียบร้อย แต่ killer บอกไม่เป็นไรไม่สนที่ฉันสนก็คือ กระทืบ <laughs> ห่วงเครื่องนะ ไม่ต้องเสร็จนะ ไม่เสร็จเท่ากับว่าไม่ต้องออก <laughs> แล้วเขายิ่งมี skill นะเขาวิ่งไวนะ สายวิ่งไวนะ อีกเครื่องไปอีกเครื่องนึงคือไวมากอะเออ เมื่อกี้เหมือนเราเห็นทองคำเปลวนะแบบแบบ <laughs> ต้องดึงเพื่อนแล้วจังหวะนี้นู่นนะคะ ซ้ายมือเมื่อกี้ นี่เห็นรอยเท้านะ เสียงเจ็บอยู่นะคะ ได้ยินเสียงอยู่ พวกแมวกัดปากมานะ เสียงดังมากนะ เวลาแบบยิ่ง killer หูฟังดีๆนะ ได้ยินเสียงร้องเลยนะ อยู่แยกหูซ้ายหูขวาเลยนะคะ ว่าเขาอยู่ทิศไหนนะ สะดวกมาก ฮึบ ฮึบ เออ ลูกเอา เอา เฟิงหมิงไม่ช่วยเพื่อนนะเนี่ย <laughs> ล้มสองนะ อ๋อ เสร็จ อ๋อ เขากั้นใจปั่นนะคะ ยอมทิ้งเพื่อนนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห แขวนสองติดกัน แย่แล้ว โอ้โห <coughs> ตายไปแล้วนะอีกคนหนึ่ง ทุกคนว่าเขาอยู่ไหน จะมาช่วยหรือจะมาไปเปิด ประตูก่อน อาจจะเป็นการตี Discord นะ ออกไปเลยเพื่อน อะไรเงี้ย หรือเปล่านะ ก็รอดูนะ แต่ไม่เป็นไร killer มี skill ที่แบบ เขา swap ไวอะ หมายถึงว่า จากจุดนี้ไปจุดหนึ่งมันไว เขาเป็นสายวิ่งนะคะ เอาดึงแล้ว โอเค ตีซ้ำแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร ร่วงมานอนไปก่อนนะ ง่วงก็นอนไปก่อน ไปหาเพื่อนก่อนนะคะ ไม่อุ้มโว้ย ทิ้งของ เออ อ่ะ กูก็ตีอ่ะ <laughs> ไม่มีความกรุณาปราณีแต่อย่างใด <laughs> นะ ได้คะแนนกันทุกคนนะคะ เท่าเทียมกัน ไม่โดดก็ไม่เป็นไรนะ ทิ้ง เหมือนหายดื้อแบบครูขาหนูทิ้งแล้วค่ะหนูทิ้งไฟจ่ายแล้วค่ะครูหนูไม่ติหนูไม่เล่นแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครูทำโทษอยู่ดีนะคะ เก็บสี่นะสรุปไม่คิดเหมือนกันว่าจะจบเกมได้นะเพราะโหตึงมือเหมือนกันนะ ได้เรื่องนะ <laughs> ตะเกียงเนี่ยได้เรื่องเลยโอ้โหแล้วยิ่งมากับ ธนาโทโฟเบียนะ มากับธนาโทนะ ปั่นช้าแบบปั่นช้าเข้าไปอีกนะ ไหนทำเสร็จ อ๋อก็คือต้องทำลายเครื่องปั่นไฟและทำลายแท่นไม้ สิบครั้งในเกมเดียวนะ และสำเร็จด้วยนะ ได้มาสองขีดนะ challenge นะ เป็น challenge นะ โอ้โห มี rank สามด้วยนะคุณโอริโอค่ะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะโหเป็นเกมที่ยาวนานนะยี่สิบกว่านาทีนะก็ใครถูกใจสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปได้นะคะให้กำลังใจเราด้วยนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะคะอยากให้เล่นตัวอะไรหรือยังไงก็บอกได้นะคะก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ